คุณแม่ครับ
ครับ
คุณแม่เห็นไฟเยอะๆนี้ไหม
จ้ะจ้ะ
ที่นี่คือที่ไหนรู้ไหม
ที่ไหนครับ
ที่นี่เขาเรียกว่านาบานะ
นาปนะคือ
เป็นเทศกาลแสดงไฟ
อ๋อ อ๋อ
ที่ใหญ่ที่สุดของญี่ปุ่นเลย
อืมอืม
ในช่วงฤดูหนาวด้วยนะ
เออมี
หนาวไหม
ก็นิดหน่อยนิดหน่อย
หนาวแล้วก็ต้องกอดกันนะ
เออเราเตรียมเราเตรียมไงไงใส่แขนยาวกันมาหมด
หนาวก็ต้องกอดกันนะ
ใช่ใช่ใช่
<laughs> เห็นไฟไหมครับ ไฟเยอะแยะเลยสวยไหม
อ่าจ้ะจ้ะเยอะแยะสวยมากเลยไฟ
สวยมากเลยเนาะ ใช้ไฟกี่ดวงครับ
เออ โอ้โหเยอะนะเป็นร้อย
เป็นร้อยหรอ
อ้าวเธอดูที่ดวงมันเล็ก
มากกว่านั้นเปล่า
ดวงมันเล็ก
โอ้
ดวงมันเล็กนะเป็นร้อยนะอ้าว
เป็นล้านล้านดวงเลย
เออเหรอล้านล้านเลยนะเออเออ
อื ม
ร้อยสองร้อยสามร้อยไม่
เปลืองไฟไหม อย่างนี้เปลืองไฟไหม
เขาก็ถ้ารายได้เขาดีเขาก็ไม่เปลืองหรอก
<laughs> รายได้แปลว่ารายได้เขาดีใช่ไหม
จริงไหม เออ
โอเคครับ
คิดว่านะ ถ้ารายได้ดีๆไม่เปลืองหรอก
โอเค
เขาจะยิ่งชอบจะยิ่งใหญ่
เหรอ
อืมก็บอกโอ้ดีเฮ้ยคนชอบไฟ
เออ
มากันใหญ่เลย ไม่มืดไง
โอ
แล้วคน้ที่มืดมืดใครจะอยากมาเที่ยวจริงป่ะ
ใช่ไหม
เออเขาก็ชอบที่สว่างสว่างอย่างนี้แหละ
อืม
เออเนี่ยสวยก็ทำสวยมากเลย